มื่อไหร่ เราจะสำเร็จเหมือนคนอื่นบ้าง ทำไมเราไม่โชคดีเหมือนคนอื่นบ้าง แล้วทำไมเราไม่ได้โอกาสดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้าง คำถามเหล่านี้นะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงสภาวะภายในของเรา ในบางครั้งเราอาจจะเผลอลืมเรื่องเล็กๆที่สุดของเราก็คือนิสัย เราอาจจะคุ้นชินกับการทำอะไรเดิมๆในทุกๆวัน จนทำให้รู้เลยว่าชีวิตข้างหน้าเรา มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง วันนี้ครับครูตุ้ยอยากให้ทุกคนได้ฟังพอดแคสต์นี้นะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงว่าถ้าเราสั่งสมองเปลี่ยนนิสัยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นมันจะเป็นอย่างไร จริตครูตุ้ยPodcast เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่านิสัยเนี่ยมันเป็นตัวนำทำให้เราอ่ะมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเรามีนิสัยที่ดีอนาคตเราก็ย่อมดีถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่านิสัยอ่ะมันเกิดจากการสะสม เกิดจากการที่เราบันทึกอะไรไว้ตั้งแต่เด็กยันโต ประสบการณ์ต่างๆ การอบรมเลี้ยงดูหล่อหลอมทำให้เรามีพฤติกรรมและการแสดงออกแบบนั้นโดยแบบอัตโนมัติทำไมบางคนขายออนไลน์เนี่ยมาเรียนกับครูตุ้ยนะ แล้วรู้สึกว่าทำไปสักพักหนึ่งค่อยๆไม่อยากทำหมดแรงหมดกำลังใจ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนนิสัย มันเกิดขึ้นจากการที่ว่าจะต้องทำ แล้วเราก็จะมาโทษตัวเองว่า เอ๊ะทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาทำไมเรายังทำไม่ปังเหมือนคนอื่นเขา แต่เราลืมไปว่านิสัยเรายังเป็นคนเดิมอยู่ วันนี้ครูตุ้ยอยากจะอธิบายให้ทุกคนว่าการทำงานของการเปลี่ยนนิสัยใหม่ๆเนี่ยมันเริ่มต้นจากสิ่งนี้ครับ สมองของเรา สมองของเราครับเป็นจุดตัวแปรต้นครับที่สั่งการด้วยคลื่นสมองจากเส้นประสาทต่างๆ ที่คอยบันทึกไว้สะสมไว้ สังเกตไหมครับว่าทำไมเราอะสตาร์ทรถทีปึ้ง เราจะรู้เลยเรากดเกียร์ยังไง เปิดแอร์ยังไง เลี้ยวยังไง องศาทุกอย่างมันจะแบบ automatic เลย หรือแม้กระทั่งในเวลาที่เราตกใจ ร่างกายเราก็ อัตโนมัติเลย สิ่งเหล่านี้ครับมันคือการทำงานของคลื่นสมอง ถ้าเราอยากเปลี่ยนนิสัยของเราในทางที่ดีขึ้น เราจำเป็นครับที่เราจะต้องไปจัดการอีโก้ที่อยู่ในนิสัยของเรา ไปจัดการแรงต้านที่ไม่ให้เราทำสมองครับมันเหมือนฟองน้ำมันขี้เกียจมันไม่ชอบให้คนขยัน อะไรที่มันยากปุ๊บมันสั่งการเลยไม่ต้องทำขี้เกียจซะสรุปแล้วสมองเป็นเจ้านายเราหรือเราเป็นเจ้าของของสมอง ตัวที่เป็นชนวนนะครับที่ทำให้เราไม่เปลี่ยนนิสัย ไม่ว่าเราจะทำวิธีไหนก็แล้วแต่จะล้างสมองอะไรก็แล้วแต่คืออะไรรู้ไหมครับ คือคำว่า mindset ครูตุ้ยว่าเพื่อนๆทุกๆคนเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร มันคือชุดความคิด mindset แบ่งออกเป็น สอง แบบ แบบแรกเรียกว่า growth mindset คือกรอบความคิดแบบพัฒนาได้ และแบบที่ สอง คือ fixed mindset กรอบความคิดแบบตายตัว คนที่เขาอ่ะชอบในการพัฒนา เรียนรู้และเชื่อมั่นว่าเขาสามารถพัฒนาได้ ย่อมสามารถเปลี่ยนนิสัยได้เร็วกว่าคนที่ fixed mindset อยู่ เชื่อมั่นว่าเราทำไม่ได้หรอก เชื่อว่าเราไม่มีโอกาสพอ เชื่อว่าเราอ่ะเกิดมาได้เท่านี้ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เริ่มต้นที่ความคิดของเรา ถ้าเรามีความคิดแบบไหนย่อมส่งนิสัยให้เป็นแบบนั้น เมื่อมีนิสัยแบบนั้น สิ่งที่เราได้รับก็ย่อมเป็นผลลัพธ์แบบนั้น ผลลัพธ์จากการกระทำมันมีสองระยะเสมอ ระยะแรกคือระยะสั้น ระยะที่สองคือระยะยาว เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรบางอย่างครูขออนุญาตบอกเลยว่าต้องมีเป้าหมายที่ดีครับ เป้าหมายเราต้องแข็งแกร่ง แล้วก็ต้องศักดิ์สิทธิ์พอ และเราต้องมีความเชื่อมั่นและตั้งใจในการทำเป้าหมายนั้นด้วยความสุข ความสนุกและความสำเร็จจะมา ถ้าเรามองเห็นแค่ระยะสั้น เราอาจจะไม่ทำก็ได้ครับ เช่นอยากออกกำลังกายอยากจะลดความอ้วนนะแต่วิ่งมันเหนื่อยนะ เวทมันเหนื่อยนะ กินคลีนมันเหนื่อยนะ เรามองไม่เห็นครับ เราเลยไม่อนุญาตให้เราได้เปลี่ยน แต่ถ้าเรามองกับการระยะยาว เราจะรู้เลยว่าถ้าเราสะสมเนี่ยแบบระยะสั้นไปเรื่อยๆเนี่ยพอหกเดือนผ่านมาน้ำหนักเราลงพุงเรายุบขึ้นเมื่อเราแต่งตัวสวยขึ้น ถ้าอยากจะเปลี่ยนนิสัยครูตุ้ยอยากให้ทุกคนอย่ามองเพียงเป้าหมายระยะสั้น แต่เราต้องฝึกให้เราเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังสะสม มันจะค่อยๆให้เกิดความสำเร็จในอนาคต ไม่มีใครให้เราได้ครับ นอกจากตัวเราเป็นผู้กำหนดของเราเองครูตุ้ยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาชอบมากๆเลย ชื่อหนังสือว่า Making a Good Brain Great ของอาจารย์เดวิดครับ อาจารย์เดวิดได้บอกไว้ว่าความคิดและสมองของมนุษย์เนี่ยเป็นพลังวิเศษ โอ้โห มีกำลังใจมากอ่านเรื่องนี้ จริงๆ มนุษย์สามารถจัดการความคิดจัดการชีวิตของเราในอนาคตได้ด้วยตัวของเราเอง เริ่มต้นที่จากความคิดที่ดี เชื่อไหมครับว่าถ้าเราจินตนาการแล้วก็อยู่กับพลังบวก มีความสุขอารมณ์ดีๆ เส้นประสาทครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของ cerebrum และ cerebellum มันจะอนุญาตให้มันพองตัว เวลามันพองตัวมันเกิดอะไรขึ้น มันหลั่งสารที่ดี เพื่อให้มนุษย์นั้นเกิดการกระตุ้น เกิดความกระปรี้กระเปร่า เกิดความสุข และที่สำคัญมันทำให้เราสามารถทำงานในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าเราอ่ะยังเครียดกับการทำงานยังทำงานไม่ดี เราต้องกลับมาเช็คดูว่าเราอ่ะยังฝึกจินตนาการแบบแง่ลบหรือเปล่า เสพพลังงานลบหรือเปล่า ชอบความทุกข์ ชอบความยับ ชอบความหงอ ชอบพลังสีเทาหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เส้นประสาทต่างๆของสมองเนี่ยมันหดตัวลง ศักยภาพในการทำงานของเราก็ต่ำลงไปด้วยครูตุ้ยมีวิธีการสั่งสมอง คือเอาง่ายๆเลยหลอกสมองอ่ะเพื่อเปลี่ยนนิสัยให้เป็นนิสัยใหม่ชีวิตเราจะได้ดีขึ้นครูตุ้ยอ่านหนังสือของ Atomic Habits คือคุณเจมส์เนี่ยเป็นคนเขียนเอาไว้ ให้นิยามเลยง่ายๆเลยว่าสมองเราคิดว่ามันยากเราจะไม่เปลี่ยนนิสัยเราจะไม่ทำมัน แต่ถ้าเราสามารถจัดการให้สมองของเราอ่ะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันง่ายขึ้น เราจะอนุญาตครับที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้น วันนี้นะครับมีวิธีแรกมานำเสนอเลย เรียกว่ากฎสองนาทีคืออะไร ให้คิดเลยว่าสิ่งที่เรากำลังอยากจะทำอยากจะเปลี่ยนอ่ะมันใช้เวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จครูตุ้ยอยากใช้ทฤษฎีเนี้ยกฎแห่งสองนาทีในการทำสไลด์สอนเวลาที่เราจะลุกขึ้นมาอ่านหนังสือแล้วมาเตรียมสไลด์สอนเนี่ยยากเย็นมากครับครูตุ้ยบอกกับตัวเองเสมอเลยว่าฉันสามารถจัดการภายในสองนาทีได้สมองเนี่ยมันก็จะสั่งการให้ร่างกายของเราอนุญาตให้เริ่มทำเวลาเริ่มทำเนี่ยโอเคสองนาทีผ่านไปสักพักหนึ่งเพลินเพราะเราได้เริ่มทำทีละนิดทีละนิดอ่ะเอาเสร็จละกันไปไปมามาสองชั่วโมงเสร็จแล้วเสร็จแบบที่เราไม่ได้ดองงานไว้เราอยากจะเปลี่ยนนิสัยแต่เราอ่ะไม่ยอมที่จะมองมันง่ายมันก็ยากที่เราจะทำถูกไหมครับข้อที่สองวิธีนี้ดีมากครับคือการนำเอานิสัยใหม่เนี่ยเอามาต่อท้ายกับนิสัยเก่าอย่างคุณตุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ชอบถ่ายคอนเทนต์มากๆเลยออกกำลังกายอ่ะมันเป็นเรื่องที่เหนื่อยเนาะตื่นตอนเช้าอ่ะแต่เราบอกว่าอุ๊ยถ้าออกกำลังกายเสร็จแล้วเรามาถ่ายคอนเทนต์เนาะเช็ครูปเราเช็คการแต่งตัวของเราคุณตุ้ยก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถที่จะ adapt ให้นิสัยใหม่ของเราเนี่ยไปต่อกับสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วอ่ะมันก็จะอนุญาตให้เราได้ทำมากขึ้นเหมือนมี option มากขึ้นหรือ เวลาที่ครูตุ้ยอยากทำพอดแคสต์อะอยากฟังคนอื่นพูดอยากฟังอาจารย์ต่างๆพูดไม่มีเวลาเลยทำยังไงดีอ๋อเอาเวลาที่เรา cardio สี่สิบห้านาทีเนี่ยฟังพอดแคสต์เนี่ยอันนี้ครูตุ้ยก็เลยเอามา merge กันเลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วนิสัยใหม่กับนิสัยเก่าเราอะสามารถเริ่มทำได้เลยแต่เราอย่ามองว่ามันยากเท่านั้นเองข้อที่สามเราต้องคิดเลยว่านิสัยใหม่ที่เรากำลังจะทำอ่ะมันคือการเล่นเกมมนุษย์ชอบการแข่งขันครับชอบความท้าทายชอบความสนุกเราลองมันเป็นเกมครูตุ้ยเคยใช้ตอนทำวิจัยปริญญาเอกเหนื่อยมากเนาะนอนตีสี่ทุกวันแต่เราอะขิงกับเพื่อนเลยว่าถ้าใครเสร็จก่อนชนะมันก็เกิดแรงบันดาลใจให้เราต้องพิมพ์ต่อฉันจะสู้เพื่อนนะฉันไม่ยอมหรอกให้เพื่อนส่งงานก่อนกลายเป็นว่ามันสนุกด้วยมันก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนมีนิสัยขยันโดยอัตโนมัติแต่ในบางครั้งอะถ้าเราฝึกและเราแบบไม่สนุกกับมันอะมันก็ยากที่เราจะรู้สึกว่ามันได้มายากจังเลยไม่เห็นเป้าหมายเลยมันก็เลยทำให้เกิดความเครียดมากกว่าความสุขในการทำบางทีเราอาจจะติ๊ก checklist หน่อยว่าเอ้ยวันนี้เราทำเสร็จแล้วเราภูมิใจตัวเองจังเลยอ่ะถ้าทำเสร็จแล้วต่อด้วยกินช็อกโกแลตสักชิ้นนึงให้กำลังใจตัวเองหน่อยอร่อยอร่อยนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเออการที่เราเล่นเกมในตัวเราเนี่ยชนะเราก็ให้กำลังใจกับตัวเองได้เสริมพลังให้กับการเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ดีขึ้นข้อที่สี่เราต้องรู้จักสร้างนิสัยใหม่ของเราโดยการตั้งกฎที่มีความยืดหยุ่นยืดหยุ่นอย่างไรเราต้องรู้ว่านิสัยใหม่ของเราอะ maximum อะเต็มร้อยอะถ้าเราไม่ทำแบบเต็มมันจะเป็นแบบไหนพลังขนาดไหนใช้เวลาขนาดไหนถ้าเราได้ทำสักนิดนึงอะในเวลาที่มันไม่มีเวลาแล้วอะลดทอนลงอะมันจะเป็นแบบไหนเอาง่ายๆเลยแผนหนึ่งแผนสองครูตุ้ยใช้วิธีนี้ในการออกกำลังกายอย่างเช่นถ้า maximum ในการออกกำลังกายครูตุ้ยแบบเต็ม steam และ full feeling นะก็คือสองชั่วโมงเต็มแต่ในทุกๆวันอะครูตุ้ยสอนเยอะมันไม่สามารถที่จะแบบสองชั่วโมงไปออกกำลังกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มันก็อาจจะทำให้เราขี้เกียจไม่อยากทำร่างกายล้าแล้วก็เลยไม่เลือกที่จะทำเลยถ้าเรามีกฎมายืดหยุ่นมาช่วยเหลือว่าเออถ้าเราสอนเยอะเราขอออกกำลังกายสามสิบนาทีได้ไหมมันก็เลยจะอนุญาตให้เราได้ออกกำลังกายเพิ่มนิสัยเราอยู่เราอาจจะประสบความสำเร็จกับการเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยไม่ได้แบบว่าต้องเปลี่ยนเลยชีวิตมนุษย์เพราะว่าอีโก้บางอย่างในตัวเรามันก็ยังมีอยู่ข้อจำกัดต่างๆแรงต้านต่างๆมันก็ยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะชนะสมองได้คือการที่เราต้องค่อยๆเริ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดพอเนี่ยเราทำเป็นวินัยปุ๊บเรามีเวลาดีดไปเลยสองชั่วโมงถ้าเราไม่มีเวลาเราดีดมาเลยแค่สามสิบนาทีแต่ความเป็นเราก็ยัง firm อยู่ความสุขในการออกกำลังกายก็เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าสั่งสมองเปลี่ยนนิสัยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นถ้าทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นลองกลับมาทดลองศึกษาทบทวนว่านิสัยเก่าอะไรบ้างที่ดีอะไรบ้างที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปแล้วเติมนิสัยใหม่มาเพื่อชีวิตต่อไปในข้างหน้าที่ดีขึ้นยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กับครูตุ้ยด้วยนะครับและพบกันใหม่กับจริตครูตุ้ยPodcast จริตครูตุ้ยPodcast